สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อ ช่องอุทัยดวงดาว channel อีกคือเก่าครับ สิมาเว้าเรื่องถังครับมาเว้าเรื่องถังบ่ได้ลงคลิป หลายเดือนครับ6 เดือน6 เดือน7 เดือนครับ บัดนี้ผมบ่ได้เล่นโทรศัพท์นะเขาเจ้า inbox เข้ามาทั้ง พ่อแม่พี่น้อง สนใจอยากซื้อถังนั่น เพิ่น inbox เข้ามาทั้ง Facebook นั่น มันหลายหลายครับมันถูกสแปมมันถูกสแปมแล้วมันดันไปอยู่ข้างล่างผมบ่ค่อยเห็นนะครับหรือบ่ค่อยได้ไปเบิ่งโทรศัพท์ บัดท้ายสุดท้ายนี่เพิ่นนี่เจ้านี่ ติดต่อกับผมบ่ได้เพิ่นก็เลยโทรมาหาทั้งแฟนผมจังว่าได้ตกลงราคากันครับจังได๋สิไปจังหวัด นครปฐมครับอำเภอกำแพงแสนครับเจ้า มาจำเรียบร้อยครับ ถ้ารถมาหับ มื้อแลงครับ 2 ทุ่มรถเพิ่นสิมาหับขนส่งสิมาหับ นี่ครับถังนี่ใหม่ๆ ผมเฮ็ดแล้วเฮ็ดไว้แต่เหิงแล้วล่ะครับแต่ว่าก็มาเบิ่งมาเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงบ่มีแก๊สอยู่ในนี่ครับเปล่าเปล่า บ่ได้จักได้เดี๋ยวผมสิขึ้นไล่ไปให้ครับเอาไล่ใหม่ไล่ตัวนั้นมันใส่บ่ได้แล้วครับ ตัวนี้ปตท.ก็สิเอาไปเฮ็ดคือกันครับ แต่ก็สิสั่งมาอีก2ถัง สั่งสยามแก๊สมาอีก2ถัง ไปเฮ็ดพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันกับถังนี่ครับเป็น3ถัง ตัวนี้ถังเก่าถังเดิมบ่ได้ขายครับ ให้2-3 หมื่นก็บ่ได้ขายครับถังตัวนี้ถังมรดก ตัวนี้ก็บ่ขายครับแต่คันใดราคาก็ขายอยู่ ยังตะกล่องขึ้นย่างเขาย่างออกอยู่บัดนี้ <laughs> นี่ครับ ก็เลยมาบอกพี่บอกน้องว่า ผมสิใส่ไล่ไว้ไม่ตัวไล่อันเก่านั่นอยู่ใน YouTube น่ะมันบ่ได้ครับมันใส่บ่ได้ผมเขาลบ โทรศัพท์มันหายไปนำโทรศัพท์มันต้องสมัครใหม่ครับ มาเบิ่งของแถมนำครับบัดนี้อันนี้เดี๋ยวผมสิเว้าราคา9ใบเท่า5ใบ1ใบม่วง9ใบเท่าครับ นี่ราคาครับราคายี่ห้อนี่ทั้งนี่ทั้งแบบนี้แต่ตัวนี้บ่ได้ครับ บ่ขาย ตัวนี้ของปตท.มันถังดีแน่นะครับ ถึงสิเก่าก็บ่ได้ครับ ถ้าเบิ่ง ของแถมผมสิแถมเสือกไปนี่90เซนครับ อันนี้มันมี3เซน ผมสิแถมให้เบิ่ง10 แถม 4 5 หก เจ็ด แปด เก้า 10 30 บาท 11 12 13 14 16 17 18 9 นี่ครับ90 เซน 90 เซนผมมีแถมให้เพิ่น แถมอุปกรณ์ให้เพิ่นนำ เชือก90 เซนอันนี้เชือกมันเป็นเชือกได้เย็บกระสอบด้วยครับ ได้เย็บกระสอบแบบดี ครับ แถมให้เพิ่น แล้วก็โซดาไฟ1 ถุง มันนี่สิมียางนำ ยางก็ประมาณ100 เซนนะครับ ยางมันเป็นยางวงใหญ่แล้วครับนี่ ยางแบบ ครับพี่ครับป้อง อันนี้ฝาครับฝาแบบบ่ได้แกะมันจะมีพลาสติกขาวๆอยู่ในนี่นะครับ นี่ มันจะมีพลาสติกขาวๆอยู่ในนี่ ถ้าแกะออกนั่น เราใส่โลหนึ่ง โล2 ขีดก็ได้โลหนึ่งก็ได้ครับ แต่แบบบ่แกะนี่มันเราต้องคำนวณว่าหักอันนั้นออกนำ นี่ครับผมสิสั่งให้โล7 ขีด เพื่อกระสอบเพื่อหยังมันสิประมาณโล70โล6 ขีดเพื่อพลาสติกนำนะครับเฮาหักพลาสติกออกแล้ว จะครึ่งกิโลมันก็สิเหลืออยู่ประมาณโล2โล3นะครับผมสิแถมให้นำนี่ชุดหนึ่งนี่เฮ็ดเทื่อหนึ่งนี่ครับ
บัดเทื่อเพิ่นอยากได้ลูกโป่งราคานี้อยู่บ่ค่ะ
แต่ว่าเทื่อเพิ่นจะได้ลูกโป่งบ่ได้ราคานี่ครับ
เพราะว่าบางเจ้าเพิ่นอยากขอแถมลูกโป่งเพิ่นก็บ่แม่น9,500บ่ค่ะ
บ่ครับ หมื่นครับ
อ๋อ
หมื่นผมแถมลูกโป่ง3 โหล
10,500แถมลูกโป่ง3โหลแล้วก็อุปกรณ์เฮ็ดแก๊สเนาะค่ะพี่น้อง
โป่งแบบดี3 โหล
แต่คันราคา 10,500เด้พี่น้องจั่งได้แถมลูกโป่งให้อีก3โหล คะแบบให้คะลายให้นะคะ นี่นครปฐมซิตี้
บ่ดอกงานเถิงนะครับบ่ดอกงานสิพอเดือนตั้งแต่ บ่ดอกงานบ่มีงานเลยลอยกระทงบ้านผมก็บ่ได้จัดครับ บ่มีทางไปเลยก็พอดีก็เลยหยุดเฮ็ดบ้านเฮ็ดหลังคาใหม่ต่อเติมน้ำบ้านน้ำมันเทพื้น
เพิ่นสิมาเอาตอนไหนค่ะนี่
ก็จะเอาเพิ่นนัด2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มขึ้นรถ
นัด 2 ทุ่ม ขึ้นรถประมาณ2 ทุ่มครับ หลังจากขึ้นรถแล้วก็ประมาณ2 มื้อถึง3 มื้อฮอดครับ
ไปไสค่ะนี่ไปไส
ไป
นครปฐม
จังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนครับ ประมาณนี้ละครับ
สนใจติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะขึ้นไล่ไปให้เด้อครับขึ้นไล่ไปให้เพราะว่าทักแชทเนี่ยมันบ่ได้เป็นหมู่กันแล้วมันถมมันสแปมไปทั้งลุมพุ่นครับมันดันดันดันลงไปทั้งลุม
ครับ
อีกอย่างผมก็บอก 3-4 มื้อจังว่าเล่นโทรศัพท์จังว่าเบิ่ง เพิ่นเจ้านี่ จนได้ติดต่อโทรมาหาแฟนผม ฟ้าวดิ้นตายขึ้นมาย่านบ่ได้ขาย
สาม
ครับ
มือที่สามตกลงเอา
ผม นี่นะครับ
เลี้ยวเลี้ยวให้ลูกมาเด้อ เลี้ยว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งขึ้นรถนำกันอีกครับเทื่อนึง ตัวนี้มีแก๊สครับตัวนี้ ทั้งนี่ทั้งผมใส่ประจำตัวนี้มีแก๊ส นี่ครับมีแก๊สตัวนี้ มีแก๊ส ตัวนี้กระเป๋าลูกโป่งผมก็จะได้สร้างลูกโป่งเอาไว้มันบ่ค่อยมีงานออกผมก็เลยบ่ค่อยอันนั้นนะเหลืออยู่นี่ บ่หลายหรอกครับ เหลืออยู่นี่ประมาณ 30-40 ตัวนี่แหละ ครับ ประมาณกับอยู่ในรถพุ่นก็มีครับซุมนั้นเป่าแล้ว มันอยู่ในรถประมาณ30ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจังเบิ่งตอนรถมาเอาถังอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ใช่ผมรถมากผมรถมาเอาของมาบอกไว้นั่ง
อันนี้เพิ่นก็ ขนส่งกำลังเข้ามาเอาของจ้ะ ขนส่งกำลังเข้ามาเอาถังแก๊ส สิส่งไปนครปฐมจ้า
มาครับพี่มาเลย พ่อครับ
ของหลายบ่
ของสำหรับของรถเมล์ มาส่งแล้วก็มาขับเมื่อ หนาวเนี่ยหนาวจนที่มือเลย โอ้มีแดดพอ
ไอ้ไทยอุ้มลูกให้นะอุ้มมาให้นะ
ไม่เล็กจังเลย ครับของขึ้นรถเรียบร้อยครับ บ่เกิน พรุ่งนี้ได้รับของแน่นอนบ่ครับ ครับ เนาะ ครับ
มาเบิ่งดูนี่ปลดล็อกเบิดอิหยังนี่
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยรับส่งถึงบ้านเลยครับ ส่วนมากเพิ่นสิรับเป็นรถครับรถบิ๊กไบค์รถหยังก็ต่างๆรถหยังหั้นส่วนมากสิเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับแต่ต้องมีคู่มือ ถ้าแนวอื่นมันก็เอาอยู่ครับแต่ว่า มันก็ต้องถูกต้องคือจั่งถังแก๊สนี่มันต้องถังเปล่าเพิ่นจึงรับถ้าถังมีแก๊สเพิ่นบ่รับครับ เดี๋ยวออกไปปิดประตูก่อนครับ พรุ่งนี้รอรับของได้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นตีกลับตอนนี้เลยครับ ตีกลับตอนนี้ไปฮอดกรุงเทพประมาณตี 4 ตี 5มื้ออื่นเช้าก็แล่นลวงนครปฐม ครับ ครับผม ด่วนด่วน เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ กะ เดี๋ยวสิไปเว้าอีกเรื่องหนึ่งอยู่ หนังครับเพราะว่า ไปเบิ่งถังอีกถัง ครับ ไว้ออกขายของอยู่พอเดือนครับ รถก็จอดบ่ได้สตาร์ทจนแบตเบิด เป็นเดือนแล้วครับ ยังสิเฮ็ดหลังคาตัวนี้อีกครับ หม้องจอดรถ นี่ครับ นี่ครับ ยังสองถัง แต่ว่าถังนี่บ่ได้ขาย ถังนี่ขายอยู่ครับ คันได้ราคา ผมจะไปเฮ็ดถัง เฮ็ดข้อ พร้อมกันครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังสั่งสยามแก๊สมาอีกสองถังครับ อีกประมาณ 4 มื้อฮอด <coughs> เพราะว่าผมสั่งมาตั้งแต่อยุธยา ครับ เขาว่ามันมาบ่ได้ มันน้ำท่วม มันออกจากโกดังบ่ได้ครับ ประมาณ 4-5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งนี่แหละ แล้วจั่งเบิ่งพร้อมกันครับ นะ ใครสนใจ เดี๋ยวผมสิลงไลน์ไปให้ทัก เพราะว่าอินบ็อกซ์มา มันสแปม มันถืกสแปม บ่ได้เป็นหมู่กันแล้วมันสแปมนะครับ มันอยู่ข้างล่าง ครับ สำหรับคลิปนี้กะสิได้พอส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ